โอ้ย โอ้ยกูมา
เอาแล้วครับ
ตบหน้ากูใช่ไหม อีแก จะฆ่ามึง อีแก เฮ้ย โอ๊ย
เอาไปเอามีดมา ไปมา
มึงมาช่วย
เร็วเร็วเร็วแก่แล้ว หนีไปสิ เอามีด มา
เฮ้ย เร็วลงไป
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
ไป อีแกกูจะฆ่ามึง
แล้วก็ไม่หนีซะด้วย
กูหนีไม่ไหว
โอ้โห
อย่าลูก
อย่า พอแล้ว
กูจะทำไมเนี่ย
แล้วไม่หนีซะด้วย
หนีไม่ไหวแล้วอ่ะ
เหนื่อยจะใจ
กูไม่เชื่อ ลูก กูไม่เชื่อว่าวันนี้กูจะไม่ได้ฆ่ามึง กูจะใช้สองมือกูนี่แหละ กูจะใช้สองมือกู ฆ่ามึง
เยี่ยวก็ปวด ไม่เยี่ยว โอ้โห รถจากตรงนี้รถจากเลยครับ
ไม่ไหวแล้วลูก
หนีไปแน่
อย่าลูก กูจะไปหนีไป
หนี รอดมาแล้วเออหนีไปกระดือ กระดือ
วิ่งแต่มันหนักตูดหรือไงเรา
กูไปไม่ไหวจริง
ลิเกปัญญาอ่อนมามุดมันรอดอยู่ได้
ๆกูโดนฟันมาเนี่ยกูไปไม่ไหว
โอ้ โดนฟันแค่นี้บนนี้โดนไอ้
มึงไอ้ปากหมา
ที่โดนตีทุบตียังวิ่งไง อะไร
คนอย่างมึงเนี่ยก็เรียกว่าเฮีย จริงๆ
อย่าทำแม่เลยนะลูกนะ
เหนื่อยไม่ได้นอน
โอ๊ย
อะไรวะ
จะเป็นบาปนะลูก
อ๋อเมื่อกี้เขาลอดขา อ๋อไม่ได้ห่วง่
นี
ไปหุบแล้ว
มึงไม่ทำไม
ดีนะ อย่างนี้อุปชาไม่รับหรอก ดีดิ
ไอ้แก่
หาเรื่อง
มึง ตาย
ไปหนีไป
ไอ้เหี้ยกู
ดื้อ ดื้อ เออ มึงสนุกมากเลย
ไอ้แก่มึงอย่ามายุ่ง
ไม่ได้ยุ่งเลยเนี่ย
โอ๊ยอย่าทำแม่เลยนะลูกนะ
ข้าว
กรรมการถ้ายังไม่ปิดไฟเดี๋ยวผมยิงจริง ยิงไฟแตกเลยนี่ยิงเหนื่อยๆยิงบนหัวด้วย
ยิงไฟใช่ไหม
ยิงไข่ก็ได้ยิงไฟนะเออ
อย่า
ปากปากปากคอ
อย่ามายุ่งนะ
มายุ่งมายุ่ง เฮ้ยเอ้ย คู่พี่น้องมึงจะห่วงขนาดนี้เลยไง
มึงพกอะไรไว้
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไฟแช็กเหรอ
ไม่ใช่ไฟแช็ก
แล้วอะไร
ไม้ปันหู
เอ้ยเอ้ย
มึงเอามาทำไมเนี่ย
ใหญ่ไปเปล่า
ไม้ปันหู
ไอ้แก่
ไปเที่ยวทีทำไมไปด้วย
อย่าลูก
เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยน
มึงตาย
ไปแล้ว
นาตยา
จับมันไว้ อย่าไปช่วยมัน